สองนายคือ 1ร้อยตำรวจ 2ร้อยตำรวจเอกวรการจินดาหลวง เพื่อเป็นเกียรติและแสดงมุทิตาจิตให้กับข้าราชการตำรวจทั้งสองนาย จึงขอเรียนเชิญท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเวียงหนองล่อง ได้กล่าวแสดงมุทิตาจิตแก่ข้าราชการตำรวจทั้งสองนาย และมอบใบประกาศเกียรติคุณ ตลอดจนมอบช่อดอกไม้แก่ข้าราชการตำรวจทั้งสองนาย เป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
ภูธรเวียงหนองล่องทุกนายนะครับ มีความภูมิใจต่อท่านทั้งสอง ที่ได้รับราชการตำรวจมาจนครบเกษียณอายุและซึ่งท่านได้ทุ่มเทเสียสละความสุขส่วนตัว เพื่ออุทิศให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนตลอดมา อันเป็นศักดิ์ศรีและเกียรติยศของอาชีพตำรวจเราบุคคลที่มีคุณค่าต่อองค์กร ความสำเร็จในอาชีพรับราชการตำรวจของทั้งสองท่าน จะสิ้นสุดลงในวันเกษียณอายุราชการ 30 กันยายน 2565 ความภูมิใจ เกียรติยศ ศักดิ์ศรี ประสบการณ์ นอกจากจะอยู่ในความทรงจำของท่านแล้ว ยังเป็นบทเรียนอันมีค่าให้กับน้องๆข้าราชการตำรวจที่จะต้องรับราชการตำรวจต่อไป ความสำเร็จของอาชีพรับราชการตำรวจจะสิ้นสุดลงในวันเกษียณอายุราชการ แต่ความสำเร็จในชีวิตนั้นจะเริ่มต้นหลังจากวันเกษียณอายุราชการเป็นต้นไปกับผมในนามของน้องๆข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรเวียงหนองล่องทุกนาย ปรารถนาเป็นอย่างยิ่ง ขอให้ท่านทั้งสองและครอบครัวมีความสุขความสำเร็จในชีวิต ด้วยการมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง มีฐานะทางเศรษฐกิจตามฐานานุรูปของท่าน มีครอบครัวที่อบอุ่น และที่สำคัญมีกัลยาณมิตรที่ดี ที่จะทำให้ท่านและครอบครัวดำรงตนอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข และขอพรคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ท่านทั้งสองและครอบครัวมีความสุขความเจริญ มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงตลอดไปครับ
เอา เอา ยกอก อึ๊บ พัก
ลำดับต่อไปนะครับ